สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม PUBG เช่นเคยนะครับก็ จาก part ที่แล้วนะครับมันมีคนมาคอมเมนต์ผมไปบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นเป็นหรือเปล่า <laughs> กูเล่นไม่เป็นไงสัตว์ <laughs> เราเล่นผมเล่นเป็นนะครับแต่ใน part ที่แล้วอ่ะผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่นเว้ยผมเลยไม่ได้ยินเสียงไง ก็เลยอาจจะดูเหมือนเล่นไม่เป็นนะครับอ่ะแต่วันนี้ผมมาแล้วใส่หูฟังเล่นแล้วไอสัตว์มา เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใส่หูฟังแล้วจะเล่นเก่งกว่าเดิมหรือเปล่านะครับโอ้ยเฮียด่านทะเลทรายด้วยเปิดมาก็ด่านทะเลทรายเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาลงตรงนี้กันนะครับเอาเดือดๆไปเลยคนจริงมันต้องลงเดือดๆเว้ย ก็ก่อนอื่นนะครับผมเกือบลืมอีกแล้ว คลิปนี้อาจจะมีถ้อยคำหยาบคายนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับผมเพื่อความบันเทิงของคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับรบกวนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็วันนี้ฉายเดี่ยวนะครับเช่นเคยไม่มีเพื่อนเล่นด้วย <laughs> ช่างหัวแม่งแล้วกันในสัตว์ มา เดี๋ยวเราจะ ไอ้เหี้ยตรงนี้มันเดือดไหมวะ น่าจะเดือดอยู่บ้าง ตอนนี้กี่คนแล้วตอนนี้90คน หรือจะไปตรงนี้ดีวะ ตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้บ้านมันเยอะดีน่าจะของเยอะอยู่ มา20วิสุดท้าย มา เชี่ยเขามีชุดใส่กันเท่ๆกันทั้งนั้นเลยเฮียกูไม่มีชุดเฮียอะไรกูชุดโคตรกากอะชุดผมอะ เอ้ย เดี๋ยวก็รู้นะครับเราต้องที่หนึ่งนะครับผมบอกก่อน มา อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ก็ไกลอยู่นะเนี่ย บอกเลยว่าที่หนึ่งเท่านั้นนะครับผม ที่หนึ่งเท่านั้นสำหรับผมต้องที่หนึ่งเท่านั้น รอบนี้กูเอาจริงนะบอกก่อน ใส่หูฟังแล้วเว้ยกูไม่กลัวมาดิครับ กูจะไม่ยอมให้ใครมาด่ากูว่า มึงเล่นไม่เป็นใช่ไหม <laughs> กูเล่นเป็นไอสัตว์แต่กูแค่ ไม่ใส่หูฟังเล่นเท่านั้นแหละวันนั้นน่ะ เข้าใจ มันแค่คลิปแรกเว้ยอย่าไปใส่ใจมาเดี๋ยวมึงดูคลิปนี้เดี๋ยวรู้เรื่องเลย โดดดิครับ พุ่งเหลาพุ่งเหลาบอกเลยว่าหัวมงหัวมง หัวมงไอ้เหี้ยมีคนลงไหม ไม่มีว่ะ เชี่ยมีคนลงไปเร็วกูอีก เชี่ยมีคนลงไปเร็วกูอีกมึงลงไปเร็วกว่ากูได้ยังไงวะ ไม่ได้แล้ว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 เชี่ยมันกลางร่มแล้ว มันเบี่ยงขวาละ เราจะลงตรงกลางๆแล้วกัน เชี่ยเอ้ย มีคนลงไปยังวะ ปืนขอปืนก่อนปืนปืนปืน ปืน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 เฮียไม่มีเฮียเลย ขอปืนก่อนขอปืนก่อนลูกซองก็ยังดีมา ลูกซองก็ยังดี กระเป๋า โอเคเดี๋ยวเร่งเสียงหน่อย นี่จะได้ยินพวกแม่งใกล้ๆ โอเค เก็บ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  เชี่ยปืนดีๆไม่มีเลยเฮ้ยแม่งยิงกันตรงนู้น แม่งยิงกันตรงนู้น เชี่ยเอ้ย เกาะ ไปก่อนไปก่อน เกาะกากๆ เชี่ยไม่มีปืนดีๆเลย จริงๆนะเนี่ย ห้องนี้ไม่ได้เปิด โอ้ห้องว่างเปล่าไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขายิงกันแล้วเว้ยเขายิงกันแล้วเว้ยใจเย็นเว้ยเว้ยใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นนะจ๊ะใจเย็นเย็นเข้าบ้านก่อนเลย เอ้ยเกาะสองแจม หมวกสองแจม มีแค่นี้เหรอ ปืนอะไรวะ ไอ้เหี้ยปืนลูกซองอีกแล้ว ไม่เป็นไร ได้ปืนอะไรเก็บไว้ก่อน เป้สองโอเค ลูกซองอีกแล้ว เฮียไม่มีปืนกลเลยไงเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้เขายิงกันใหญ่เลยเขายิงกันใหญ่เลยเว้ย เชี่ยมันจะลูกซองเออนี่ เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืน โอเค เอาเฮียปืนกู แจมปรับเป็นออโต้โอเค เดี๋ยวมึงรู้ ยา อ้าวกูเก็บเหี้ยมาเนี่ยไม่ใช่ยานี่หว่านี่คืออะไรวะ จำไม่ได้แล้ววะไม่เล่นนานมันคือเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ได้อ่านช่างหัวแม่งเลย ของยังไม่พร้อมเราจะยังไม่ไปนะครับ เฮ้ยเสียงคนเดิน เสียงคนเดิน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  เสียงคนเดินเสียงคนเดิน อะไรเล่า เอาไปดิ เอ้ยเฮีย สัตว์เอ้ยเอาใหม่ดิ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  แม่งเอ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ วอร์ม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 ก่อนวอร์มก่อนตาแรกไม่นับเว้ยตาแรกไม่นับไอสัตว์กูรู้พวกมึงกำลังจะด่ากูอยู่ใช่ไหมไอ้โง่มึงเล่นโง่ ไม่นับไอสัตว์กูลองก่อนลองก่อนตาแรกเซิร์ฟ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มารอบนี้เอาจริงละ เดี๋ยวเราจะมาลงตรงนี้กันดีกว่า เฮ้ยคนจริงเขาลงเกาะเลย ลงเกาะเลยไอ้พวกโง่พวกเนี้ยไม่รู้หรอกกูลงเกาะ มึงเจอมึงรู้ป่ะมึงคุยกับใครมึงคุยอยู่กับที่หนึ่งของเกมนี้นะเว้ยรู้เปล่ารู้เปล่าพวกมึงอ่ะมึงคิดว่ามึงหล่อมากเหรอฮะมึงคิดว่ามึงหล่อมากเหรอมึงคิดว่ามึงใส่เสื้อเท่แล้วมึงหล่อมากเหรอฮะฮะฮะไอสัตว์ถุงมือแดงไอ้เหี้ยถุงมือแดงคุยแล้วคุยแล้วล่ะฮึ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  ลงไปมึงอะลงไปมึงอะลงไปลงไปลงไปข้างบนนี้ที่กูลงไปมึงอะนะจึงขึ้นมาไอสัตว์นะจึงขึ้นมา ขึ้นมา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 ไอสัตว์ ขึ้นเด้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  ขึ้นเด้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  ขึ้นมาทำที่อะไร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 ไม่ขึ้นไอสัตว์ มาเด้มาเด้ ขึ้นมาทำที่อะไรขึ้นมาทำที่อะไร <laughs> มาไอสัตว์ของจริงละ ลงสนามบินนี่แหละเฮียโดดแม่งนี้เลย บอกเลยนะครับว่าเกมนี้ ผมต้องที่หนึ่งเว้ย จริงผมต้องที่หนึ่งเท่านั้นที่หนึ่งเท่านั้น คนจริงเขาไม่คุยเว้ยผมไม่ได้คุยแต่ผมแค่พูดความจริงเข้าใจ อ่าสัตว์มึงไม่กูรู้พวกมึงกำลังด่ากูอยู่ใช่ไหม เฮ้ยเฮียนี่บ่นจังเลยสัตว์เอ้ยกูไม่ได้บ่นดูคนจริงเขาไม่บ่นเว้ย ไม่ได้บ่นเขาเรียกว่าพูดให้ฟังเว้ยไม่ได้บ่นไม่ได้บ่น ไอ้เหี้ยทำไมวันนี้กูห้าวตีนอย่างเลยวะ เชี่ยลงตรงไหนดีวะเนี่ย ลงตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มีบ้าน ตรงนี้มีบ้านเชื่อมดิแถวนี้แม่งไม่มีคนลงหรอก ตรงนี้แล้วกัน ลงไอ้เหี้ย ไม่มีเห็นเปล่า โธ่แค่นี้แล้วก็ฟาร์มสบายใจละ ไม่ได้กลัวเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมเว้ย เตรียมความพร้อม มาปืนที่อะไรก็มาเหอะมาเก็บหมดอะ เก็บแม่ให้หมดเลยเฮีย ทำไมกูได้ยินเป็นเสียงคนวะ หรือกูคิดไปเองวะ กูคิดไปเองหรือเปล่าอ้าวเฮีย เดี๋ยว กูคิดไปเองหรือเปล่าวะ กูคิดไปเองหรือเปล่า ตั้งใจเล่นครับตั้งใจเล่น ผมจะไม่บ่นผมจะตั้งใจเล่น นะครับ เป็นเหี้ยไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น อ่ะอีโต้มาได้อีโต้ ลูกซองเหรอไม่เล่น เล่นเป็นเหี้ย เป็นเหี้ยเนี่ย ไม่เล่นเล่นไม่เป็น เป็นเหี้ยเนี่ย ของแต่งเก็บ เชี่ยไม่มีหมวกใส่กันหัวเลย เฮ้ย เสียงใครเปิดประตูวะ เสียงใครเปิดประตูวะ หรือกูหลอนเสียงตัวเองวะเหี้ย แป๊บนึงนะ เออวะกูหลอนเสียงตัวเองหรือเปล่าวะ ไม่รู้ตะกาของผมคือ ลูกกระสุนกูต้องพร้อมก่อนนะครับไม่ว่าจะเยอะหรือจะน้อยแค่ไหนกูต้องมีลูกกระสุนพร้อมพอ อย่างต่ำต้องเป็นร้อย เชี่ยมยิงกันแล้ววะแสดงไม่อยู่ใกล้ๆกูเนี่ย ชิบหายละ แสดงว่าที่กูเดาว่ามันไม่ได้ลงแถวนี้กูเดาผิดนะเนี่ย จบแล้วไอ้เหี้ย ยังไม่มีหมวกเลยไอ้สัส ได้ข้ามฝั่งนู้นก็ได้น่าจะมีฝั่งนู้น โอเคมี red dot มีรถ ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างในกันแน่ๆเลยวะไอ้เหี้ย ข้างในเหรอ ดูแบบนี้ เหี้ยวงไอ้สัตว์ เอาหมวกก่อนโอเคได้หมวกแล้ว หมวกน้อย ลงเก็บลูกกระสุนก่อนอะ เพื่อความพร้อม ตึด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  ไม่มีเหี้ยเลย ยาเก็บยา เก็บยาไว้ก่อนเก็บยาไว้ก่อน โอเคยา ป่ะกูพร้อมละ พร้อมละ ไม่ได้พร้อมบวกนะไอ้เหี้ยพร้อมออกจากที่นี่ <laughs> ต้องรีบไปก่อนไอ้สัตว์ตั้ง2 นาทีแป๊บเดียวเอง ตรงนี้มีรถ จะไม่ยอมให้เสียโอกาสปล่อยพวกแม่งยิงกันไปก่อนผมไม่ได้กลัวนะเว้ยคือ ผมยังไม่อยากบวกอะเข้าใจปะเอาไอ้เหี้ยแล้วกูมายืนเลยตรงนี้แหละ ให้ขับรถ กูต้องไปข้างหลังดิ โอเคตรงยาวตรงยาว ตรงยาวตรงยาว ไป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 ปล่อยพวกแม่งยิงกันไปพวกโง่ ไม่รู้หรอกว่าวงจะบีบได้หนู จริงๆไม่บีบหรอกแต่กูจะไปก่อนอะคุยแหละ เจอหนึ่งคน เจอหนึ่งคนไอสัตว์ ใครยิงกูไอสัตว์ใครยิงกู ใครยิงกูวะ ไม่เห็นมีเลยเฮ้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 ย ไหนไหนไหนสัตว์มึงอยู่ไหน ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยเสียงอยู่ในบ้านอย่ามายิงไอ้สัตว์อยู่ในบ้านแน่จริงออกมา กูจะขับเหยียบแม่งให้ตายหมดเลยสัตว์ แน่จริงมึงออกมาแน่จริงมึงออกมา มันคงรู้แล้วว่าเรากำลังจะไปหามัน ไหนวะ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์ยิงกูว่ามึงอยู่ไหน เอาว่าช่างหัวแม่งแล้วกันไอ้สัตว์กูไปแล้วเสียเวลา ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยมันกำลังจะบีบวงมันกำลังจะบีบ เฮ้ยเหมือนกูเจอคนหรือเปล่าวะใช่ป่าวะ ข้างบ้านเขียว ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ไอ้สัตว์ ไปช่างหัวแม่งแล้วกูไปไล่สัตว์ ไปโว้ยเฮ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 ้ยหลังก้อนหิน หลังก้อนหินหลังก้อนหิน เอ้า ไอ้เหี้ยนี่หลอกกู หลังต้นไม้กูเห็นละ คุยอะไรไว้สัตว์ คุยอะไรคุยอะไรสัตว์คุยอะไรเขี้ยวมึงเก่าเหรอ ฮะ เขี้ยวมึงเก่าเหรอ M4 มาเล่นนี่เหี้ย M4 มาเล่นไอเวน จึ๊บจึ๊บ เย้ย เติมยาก่อน โอ้โหแล้วกูเลือกที่เติมยาได้เหี้ยมากเลยตรงนี้เลยเหรอ เอาเป็นว่ากูเข้าวงก่อนแล้วกันไอสัตว์เอาขึ้นรถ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  เชี่ยวงมาแล้ววงมาแล้ว เหมือนกูได้ยินรถอีกคันหนึ่งนั่นไงไอสัตว์ ไอ้เหี้ยรถอีกคันหนึ่ง แน่จริงมึงขับตามมาไอสัตว์แน่จริงขับตามมาเร็วพอเปล่า <laughs> ไอ้คุย แต่ที่คนมันเยอะจังวะไอสัตว์ ไปได้เวลาเลี้ยว ดิฟดิฟดิฟโชว์หนึ่ง step ดิฟโชว์หนึ่ง step ต้องรีบละ เฮ้ยคน นี่ไงสัตว์ ตายไปหนึ่งตัว ออกแล้วผมโหด <laughs> โหด เฮ้ยไอสัตว์เสียงรถ จากไหนวะ พวกกูยังไม่เข้าดีกว่ามั้ง หรือจะเข้าดีเลยวะ ว่าเราอยู่เมืองนี้กันดีกว่า ว่าเราอยู่ในนี้กัน เชี่ย มันตามมาทำเหี้ยเนี่ย เชี่ยเข้าบ้านกูด้วยสัตว์ เข้ามาทำเหี้ยอะไร เข้ามาทำเหี้ยอะไรเข้ามาทำเหี้ยอะไร ก็มาดิสัตว์ เว้ย ก็มาดิก็มาดิ ยังจะขับตามกูมาอีกนะไอ้สัตว์ ฮะเชื่อมึงห้าวมากเหรอเชื่อมึงห้าวมากเหรอฮะ ส่วนเฮียเยอะจังวะ ของแต่ง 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 พอ สัตว์ เชี่ยยังจะตามกูมาอีกนะ เชื่อมึงห้าวมากเหรอ เชี่ยมีคนมา เห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมสัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงนี่คนมันเยอะจังวะ บอกแล้วอย่าให้ใส่หูฟังเล่น เชื่อยัง เหี้ย มีอีกมีอีกมีอีก ตายไอ้สัตว์ เยอะแยะจังวะไอ้สัตว์เอ้ยมาจากไหนกันเนี่ย มีไหม เฮียเยอะชิบหาย อุ้ยเฮียวงไอ้สัส เย้ยไม่เอาไม่ตายวงไม่ตายวงไม่ตายวงไอ้เฮียไม่ตายวง เอาไอ้เฮีย แม่ง ไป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 เข้าวงเข้าวงเข้าวงด่วนๆเลย เย้ย ไม่ตายวงไม่ตายวงไม่ตายวง เข้าวงก่อนโอ้ยเฮีย ไม่พ้นหรอวะ พักก่อนพักก่อนพักก่อน พักอัพยาน้ำก่อน ไกลอยู่ โอเคตอนนี้ไม่มีตัวละ ไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรกับตรงนี้มากเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้ววะฟาร์มแม่งก่อนแล้วกัน เชี่ยเสียงรถ รถจากไหนอีก ไม่ใช่เสียงรถอันนี้เสียงเครื่องบิน น่าจะ airdrop อะไรที่มันไม่ได้ใช้บ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย เลเซอร์เหรอ เอาใส่ M4 ดีกว่ามั้ง โอเคแจ่มแมว ปะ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 พอพอพอช็อปพอละ ไปต่อ ไกลไหมวะ ได้อยู่ได้เรื่องอยู่ เฮียเสียงคนยิงช่างหัวแม่งสไนดิเฮียสไนเราไม่วัดนะครับไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย กูขับอะไรของกูวะเนี่ย โอเคโอเคโอเคโอ้ยเฮียทางโอ้ยทาง โอ้ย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 ทางเฮีย เข้าวงละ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 หาเมืองก่อน หาเมืองอยู่ก่อน เข้าวงแล้วหาเมืองก่อน อยู่บ้านหน้าเดี๋ยว หวังว่าจะไม่มีคนนะ ไม่มีเหี้ยอะไรให้เก็บเลย เป้2ไม่เอา อยากได้พวกเป้3แล้วอ่ะ ไม่มีให้เก็บเลยอ่ะ อยากได้พวกเป้3แล้วไม่มีเลยไม่เป้3หมวก3ก็ได้ เฮ้ย มันไปนู่นละ เป้3หมวก3ก็ได้หรือโฮโลหรือเอ้ยโฮโลไม่เอาหรือ คูณ4ก็ได้ คูณ4ก็ได้คูณ4ก็ได้ เสียงรถอยู่ตรงนู้นน่ะ ขับมานี่ปะวะ มันขับมานี่วะ ขับกลับมาวะขับกลับมาวะ เรียกตีนเรียกตีน มามันมามันมา ไม่ลงไอสัตว์นี่ไม่ลงรถด้วย ฝั่งนู้น ฝั่งไหนวะ อยู่ไหนวะเฮีย ไม่เห็นตัววะ ไอ้เหี้ยสไน อยู่ตรงรถมึงไหนเวน ไหนวะไหนวะ ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย มันเดินไปไหนของมันวะ มันเดินไปไหนวะ เฮ้ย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  มันอยู่ไหนวะ รถมันจอดอยู่นี่อุ้ย เชี่ยสไนยิงกู ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ละ ไอ้เฮียนี่กูก็ระแวงไอ้เฮียนี่ดูด้วย โอ้ยไอ้เฮียโอ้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 ยไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ได้ออกมาเลย เฮ้ย30 คนสุดท้ายสัตว์เอ้ย